สวัสดีเราโอตาคุทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบผมมาร์เกอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วนะครับ ที่ทาง Genshin Impact นะครับ ได้ประกาศ 2 ตัวละครใหม่นะครับ นั่นก็คือ shenhe แล้วก็ yun jin นั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวละครนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับ yun jin โอ้โห เป็นตัวละครหอกน้ำแข็ง 5 ดาวสายกายภาพนะฮะ สายกายภาพก็ตัวแรกก็จะเป็น ยูล่าเนาะยูล่าเป็นดาบใหญ่น้ำแข็งสายกายภาพ แล้วก็ shenhe เป็นหอกน้ำแข็งสายกายภาพ น่าจะสายเดียวกันนั่นแหละฮะมางั้นเรามาเล่าประวัติของ shenhe กันเลยครับ shenhe แต่เดิมนั้นเป็นทายาทรองของตระกูลนักปราชญ์ปีศาจแต่ด้วยสาเหตุบางอย่างเธอจึงถูกเจ้าวังวนเมคารับมาเลี้ยง สำหรับ shenhe แล้วเจ้าวังวนเมคาเป็นอาจารย์ที่ปราดเปรื่องไปด้วยปัญญา ส่วนสำหรับเจ้าวังวนเมคาแล้ว shenhe ก็เป็นมนุษย์ที่พิเศษที่สุดเท่าที่เคย
ชี้แนะแนะนำมา
การใช้ชีวิตร่วมกับเซียนในฐานะมนุษย์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุณสมบัติทางกายภาพของ shenhe มีความพิเศษ และเจตนารมณ์ของเธอก็กล้าแกร่งกว่าใคร แถมยังมีพรสวรรค์ด้านการฝึกศาสตร์แห่งเซียนเป็นอย่างยิ่งอีก โอ้เธอจึงเป็นที่ยอมรับของเซียนทั้งมวล ทว่าเมื่อฝึกฝนมานานปี ประกอบกับชีวิตที่เคยชินกับการกินแต่สมุนไพรเซียน โอ้กินแต่สมุนไพรเหรอนี่ และดื่มหยาดน้ำค้างภูเขาเช่นนี้ ส่งผลให้เธอห่างไกลจากชีวิตของมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นเคยมีคนนึกว่าเธอเป็นเซียนผมขาวผู้ลึกลับเลยล่ะ นิสัยที่บางครั้งก็ ส่อกลิ่นอายอันตรายและเชือกสีแดงที่ผูกไว้บนตัว ช่วยเสริมความลึกลับให้กับเธอยิ่งกว่าเดิม หากนำเรื่องราวอดีตของเธอมาร้อยเรียงเป็นเรื่องเล่า คิดว่าคงมีออกมาหลายรูปแบบเป็นแน่ ไม่ว่าจะเป็นเซียนสาวจากสวรรค์หรืออสูรผมขาวก็ดี ผู้คนจะมองหญิงสาวแสนลึกลับคนนี้อย่างไรกันนะ ส่วนความรักและความจริงใจที่แฝงเร้นอยู่บนกายเธอนั้น ก็เป็นดั่งเมฆหมอกระหว่างยอดเขาที่ยากจะจับต้องได้ ว้าว เป็นตัวละครน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับหอกน้ำแข็งสายกายภาพ นี่ย้อมมาจากยูล่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ไงก็จะสุ่มไหมเหรอ คิดดูก่อนกันนั้น <laughs> เอาล่ะมาตัวละครตัวต่อไปกันเลยนะครับสำหรับ yun jin นะฮะ สาวน้อยม่านแดงหัวหน้ารุ่นปัจจุบันของคณะละครงิ้วอ๋อ เป็นงิ้วเหรอนี่ผมว่าน่าจะเป็นหอกหินนะฮะเพราะว่ามี vision ตรงหินด้วย เอาล่ะมาฟังประวัติของน้องกันเลยนะครับ นอกจากจะเป็นหัวหน้าละครงิ้วยุนฮันแล้ว เธอยังเป็นนักแสดงชื่อดังที่ได้รับความนิยมในท่าเรือหลี่เย่ด้วย yun jin ขึ้นชื่อในเสียงร้อนหวานอันแสนไพเราะ การแต่งกายในละครอันงดงาม และการแสดงที่เปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นคุณหนูผู้อ่อนโยนสง่างาม หรือวีรสตรีผู้รักความยุติธรรม เธอก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างสมบทบาททั้งนั้น สิ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่านั้นก็คือนักแสดงอ่อนเยาว์คนนี้ยังเขียนบทละครเป็นอีกด้วย ว้าว สุดยอดเลยนะครับเนี่ยน้อง นอกจากนี้เทพธิดาแห่งการทำลายล้าง แล้วหลายปีมานี้คณะละครงิ้วยุนฮันยังมีละครใหม่อีกไม่น้อยที่สร้างขึ้นจากน้ำมือของ yun jin แต่ทว่าสิ่งที่ชวนประหลาดใจก็คือ yun jin ที่มีภาพพจน์เรียบร้อยสง่างามมาตลอดนั้น ยังมีงานอดิเรกอีกอย่างที่ไม่มีใครล่วงรู้มาก่อน การฟังเพลงร็อกนั่นเอง โอ้โห ฟังเพลงร็อก นี่ได้มาจากซิงหยาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หากพบเธอตามคอนเสิร์ตเพลงร็อกในท่าเรือหลี่เย่แล้ว ก็อย่าไปบอกใครเขานะ มิฉะนั้นเธออาจต้องโดนเหล่าผู้หลักผู้ใหญ่บ่นอีกแน่นอน เป็นชอบเพลงร็อกเนี่ยนี่ โอ้แต่ละตัวละคร ก็น่ารักเหมือนกันนะฮะเนี่ย <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับประวัติย่อๆนะฮะที่ทาง Genshin Impact ได้ปล่อยเข้ามานะครับผมชอบตัวละครไหนและอยากสุ่มตัวละครไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สายโยนาระบ๊ายบายครับ